สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านนะครับ สุขสมหวังทุกประการนะครับ และก็ขอให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บยังไงดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ บริการพิเศษสำหรับลูกค้าต่างจังหวัดทุกท่านที่ไม่สะดวกเดินทางมาชมรถที่โชว์รูมของเรา สามารถ add ไลน์ได้ที่ แอท เบนซ์ underscore เอ็น เค หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอของท่านตอนนี้ เพื่อวิดีโอคอลคุยกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายของเรา เพื่อดูรถกันแบบละเอียดละเอียดทุกซอกทุกมุมกันแบบสดๆได้เลยนะครับ และที่พิเศษสุดยิ่งกว่านั้นนะครับ ทางเรายังมีบริการส่งรถสไลด์ไปให้ฟรีถึงหน้าบ้านคุณทุกทิศทั่วไทยภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เรียกได้ว่านอนอยู่บ้านดูไลฟ์ของเราสบายๆ ก็รอรับรถกันแบบ Delivery ถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวนะครับ เอกสิทธิ์พิเศษเฉพาะที่ BENZ เอ็น เค เท่านั้น ห้ามพลาดบริการดีๆแบบนี้กันเลยนะครับ วันนี้นะครับต้องบอกเลยครับว่ารถ SUV ของ Mercedes-Benz เนี่ยมีอยู่ไม่กี่รุ่นนะครับไล่ตั้งแต่รุ่นไซส์ Compact ก็คือ จี แอล เอ นะครับมีขนาดเล็กกระทัดรัดสามารถใช้ในเมืองได้ขยับมาไซส์กลางก็จะเป็น จี แอล ซี นะครับผมและถึงขยับไปอีกไซส์หนึงก็เป็นไซส์ จี แอล อี ที่ไซส์ใหญ่ขึ้นมา แต่ราคาค่าตัวของตัว จี แอล อี นะครับก็จะอยู่ประมาณ สอง ล้านกลางๆขึ้นไป ขยับงบประมาณลงมานะครับแต่ได้ไซส์เท่า จี แอล อี นะครับต้องเป็นรุ่นนี้เท่านั้นนะครับกับ เอ็ม แอล สองห้าศูนย์ นะครับเครื่องยนต์ดีเซล เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าวันนี้มีอะไรพิเศษครับผม นี่เลยครับ ใครที่กำลังมองหารถ SUV นะครับ เอ็ม แอล สองห้าศูนย์ เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ต้องห้ามพลาดกับคันนี้เลยครับ มาพร้อมกับตัว Exclusive นะครับผม คันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นรถ SUV ไซส์ใหญ่ของ Mercedes-Benz นะครับ มีขนาดถึง ห้า ที่นั่ง มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลสุดประหยัดและทนทานนะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล สองพันสองร้อย ซีซี เทอร์โบ สองร้อยสี่ แรงม้า แรงบิดสูงสุดที่ ห้าร้อย นิวตันเมตร มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อนั่นเองนะครับผม ต้องบอกครับว่าตระกูล เอ็ม แอล ของเราเนี่ยเป็นรถที่นั่งสบายนะครับ เดินทางไกลก็สะดวกใช้ในเมืองก็ดีนะครับผม และที่สำคัญเขามาพร้อมกับสีขาว Cloudside White ครับ และไฟหน้าของเขาก็จะเป็นแบบระบบ LED Intelligent Light System กันชนหน้าเขาจะเป็นตัว Exclusive นะครับ เพิ่มความหรูหราสวยงามนะครับ สอดรับกับกระจังหน้าทรงสปอร์ตนั่นเองนะครับผม ไล่มาที่ด้านข้างของเขานะครับ ล้อแม็กเป็นลาย multi-spoke นะครับขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับ สังเกตได้ว่าขนาดยางที่มีขนาดหนานะครับ เพิ่มความนุ่มนวลของตัวรถนั่นเอง และที่สำคัญนะครับ คันนี้ดูแลรักษาง่ายเพราะว่าช่วงล่างเป็นแบบ coil spring ปกตินะครับ ไม่ใช่ช่วงล่างแบบถุงลมนั่นเองทำให้ประหยัดค่าดูแลรักษานั่นเองครับผม ไล่กันที่ด้านข้างนะครับ จะมี side running board ครับผม เพราะตัวรถที่มีขนาดสูงจะช่วยในการขึ้นลงของรถ ไม่ว่าจะผู้ชายตัวเล็กอย่างผมนะครับ หรือว่าจะผู้หญิงตัวเล็กๆก็สามารถขึ้นลงได้อย่างสะดวก เสริมหล่อด้านบนด้วย rack หลังคาอลูมิเนียมนะครับ เพิ่มความดูสปอร์ตดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับผม ด้านท้ายของเขาต้องบอกเลยว่ามีขนาดจุสัมภาระได้อย่างเยอะมากๆนะครับ มาพร้อมกับตัวเปิดปิดฝาท้ายด้วยระบบไฟฟ้าด้วยนะครับ และลูกค้าท่านใดนะครับสนใจข้อมูลรถคันนี้เพิ่มเติมนะครับ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่มุมขวาด้านล่างได้เลยนะครับ ภายในของคันนี้นะครับมาพร้อมกับเบาะหนังแท้สีดำนะครับเบาะคู่หน้าเขาก็จะเป็นระบบ Memory Package นะครับลิงก์กับตัวปรับพวงมาลัยไฟฟ้าที่จะลิงก์กับตัว Memory ของเขานั่นเองนะครับผมสีดำนี่ก็คือดูแลรักษาง่ายนั่นเองนะครับไม่เลอะเทอะง่าย ตัวของเขานะครับออปชันเขาก็ใส่มาให้อย่างจัดเต็มนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าจอที่สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับพร้อม ซี ดี Changer แบบ หก แผ่นนั่นเองนะครับผมและระบบการขับขี่ของเขานะครับแน่นอนครับเป็นรถ โฟร์เมติก ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับมีระบบช่วยลงเขาขึ้นเขาได้ด้วยนะครับหรือเป็นในทางแบบออฟโรดก็จะมีโหมดแบบออฟโรดด้วยเช่นกัน สังเกตได้นะครับจากตัวเบาะของเขานะครับไม่ว่าจะเป็นเบาะคู่หน้านะครับหรือว่าเบาะแถว สอง ตอนกลาง จะเน้นความนั่งสบายของตัวรถนะครับพื้นที่ legroom กับ headroom เนี่ยค่อนข้างเหลือเลยนะครับต้องเรียกได้ว่า เอ็น แอล เนี่ยเป็นรถ SUV ที่อเนกประสงค์จริงๆและใช้งานได้จริงๆ กับตัวรถนะครับปี สองพันสิบสาม นะครับเลขไมล์เพียงแค่ แปดหมื่นสองพัน กิโล ถ้าเฉลี่ยรถ เจ็ด ปีนะครับตกปีละหมื่นกว่าโลเนี่ยไม่ถือว่าไม่เยอะเลยนะครับกับราคาค่าตัวนะครับฟังดีๆนะครับ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับราคานี้ห้ามพลาดกันเลยนะครับ
Be so blind. I've been searching for this all my life. You're just my type. I've been looking for a boy who can treat me right. Your dark hair with those eyes so bright. They look into my soul and it sparks my life. Can I take you there? Can I take you there? Like it was the first time, do you remember? Can I take you there? Back to when we felt like this was forever. Can I take you there? Like it was the first time, do you remember? Can I take you there? You're all I need. Can I take you there?
สั้นๆนะครับสามเหตุผลที่ห้ามพลาดรถคันนี้นะครับหนึ่งได้เครื่องยนต์ดีเซล สองนะครับราคาไม่ถึง สอง ล้าน สามนะครับได้รถ SUV ขนาดใหญ่นั่งสบายนะครับเดินทางไกลก็สะดวกนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับจะเลือกซื้อรถเบนซ์มือสองทุกครั้งต้องมีศูนย์บริการหลังการขายเท่านั้นนะครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เราด้วยนะครับ